รู้สึกตัวไว้ ความรู้สึกตัวมันเป็นจุดตั้งต้น ของการปฏิบัติ รู้สึกตัวไม่เป็น ก็ภาวนาไม่เจริญ มันเป็นเรื่องแปลกนะ เราอยู่กับร่างกายอยู่กับจิตใจของเรามาแต่ไหนแต่ไร คนในโลกไม่ได้เรียนรู้ ร่างกายจิตใจของตัวเองลืมไปหมดนะ มัวสนใจแต่สิ่งอื่นของข้างนอก สนใจรูป มากกว่าสนใจลูกตาตัวเอง สนใจเสียงมากกว่าสนใจหู สนใจกลิ่น มากกว่าสนใจจมูก สนใจรสนะรสชาติมากกว่าสนใจลิ้น สนใจสิ่งที่มาสัมผัสร่างกาย มากกว่าจะสนใจร่างกาย สนใจ เรื่องราวที่คิดนึกปรุงแต่ง ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย มากกว่าจะสนใจจิตใจตัวเอง อายตนะมันเครื่องเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ จิตใจของเราเข้ากับโลกข้างนอก อายตนะมีหกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของข้างนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ คือสิ่งที่สัมผัสร่างกายเช่นความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งอะไรพวกนี้ ความตึงความไหว สิ่งเหล่านี้กระทบร่างกาย เรียกว่าโผฏฐัพพะก็ธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็มีตั้งแต่เรื่องราวที่เราคิดนะ รูปธรรมจำนวนมากนามธรรมทั้งหมด แล้วก็นิพพาน ทั้งหมดนี้เป็นธรรมารมณ์คือของที่รู้ด้วยใจ มีตั้งแต่สมมติบัญญัตินะ มีรูปบางอย่างนามทั้งหมด ก็นิพพาน นี่เป็นธรรมารมณ์รู้ด้วยใจ เรามีธรรมชาติที่จะออกนอก คือเราจะสนใจ รูปที่มองเห็น สนใจเสียงที่ได้ยินกลิ่นที่ได้สัมผัสนะรสที่ได้สัมผัส สิ่งที่มากระทบร่างกาย เราจะสนใจ ไปที่ เรื่องราวที่คิด นะเรื่องราวที่คิด ไม่สนใจ อายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราไม่สนใจ มัวแต่สนใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็เรื่องราวที่คิดธรรมารมณ์ที่สนใจนั่นคือเรื่องที่คิดนั่นแหละ ส่วนธรรมารมณ์ที่เป็นรูปธรรมนามธรรม ที่เป็นตัวของเราเนี่ยไม่สนใจ นิพพานสนใจแต่ไม่รู้จัก วาดภาพนิพพานกันต่างๆนานา นิพพานไม่ได้มีรูปธรรมนามธรรม ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน ไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุด คิดยังไงก็คิดไม่ออก หลวงปู่ดูลท่านเปรียบเทียบ คนไม่ได้สัมผัสพระนิพพานด้วยตัวเองนะไม่มีทางเข้าใจ เหมือนปลาอยู่ในน้ำมีเป็นเพื่อนกับเต่า เต่าอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้เต่ามาเที่ยวบนบกแล้ว กลับไปก็เล่าให้ปลาฟัง ว่าบนบกมันสนุกอย่างนั้นอย่างนี้มันดีอย่างนั้นอย่างนี้ ปลามก็ถามเลยว่าบนบกมีคลื่นแรงไหม บนบกว่า น้ำมันเย็นไหมอะไรเงี้ย บนบกสาหร่ายเยอะไหม มันก็ถามไปจาก สิ่งที่มันมีข้อมูลเดิม พวกเราเหมือนกันเวลาคิดถึงพระนิพพานก็คิดด้วยข้อมูลเดิม มันต้องมีอะไรอย่างบางอย่างอยู่นะ ต้องมีร่างกายมีจิตใจเนี่ย มันก็เหมือนปลาที่คิดเรื่องบนบก เพราะอย่ามาเสียเวลาคิดนะ คิดยังไงก็ไม่รู้จักหรอกพระนิพพานนะ หัดภาวนาไปตามลำดับตาม